Yolo ทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้ก็ Happy New Year นะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลง mod Minecraft โดยใช้ Minecraft Forge และ Fabric แล้วผมก็จะสอนวิธีการโหลดและลง mod จากเว็บ Curse Forge ให้ด้วยนะครับผม ใครอยากลงแบบไหนเนี่ย ก็สามารถกดข้ามไปดูวิธีที่ต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไร ก็สามารถคอมเมนต์หรือส่งข้อความมาบอกผมใน Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับ เอาล่ะ เราไปดูวิธีการลง mod Minecraft กันเลยดีกว่า เอาละครับ เรามาเริ่มจากการโหลดตัวของ Minecraft Forge กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกก็คือกดไปที่ลิงก์แรกที่อยู่ที่ใต้คลิปของผมกันก่อนนะครับ แล้วหลังจากที่เข้าเว็บมาแล้วให้เรามองทางด้านซ้ายมือครับ ให้เราทำการเลือกตัวของเวอร์ชันที่เราต้องการจะโหลดนะครับ อย่างอันนี้ผมจะโหลดของ Minecraft เวอร์ชัน1.18.1 ก็กดตัวของ 1.18.1 ตรงนี้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยก็ให้เราทำการกดตัวของ installer ตรงนี้นะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ต้องรอทั้งหมด 5 วินะครับ แล้วมันจะเริ่มโหลดตัวของ Minecraft Forge Installer ให้เรานะครับ โอเคครับ คราวนี้ก็กดปุ่ม skip นะครับผม แล้วทีนี้มันก็จะเริ่มโหลดให้เรานะครับผม คราวนี้ก็รอให้โหลดให้เสร็จกันก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าหากใครโหลดแล้วติดปัญหาขึ้นกากบาทขึ้นแดงแบบนี้นะครับผม ให้เราทำการกดตัวของจุดๆๆตรงนี้ แล้วก็กดคำว่า keep นะครับผม แล้วก็รอแป๊บหนึ่งแล้วมันจะทำการเซฟตัวของไฟล์อันนี้เนี่ยเข้าคอมของเรานะครับ โอเคครับ คราวนี้โหลดเสร็จแล้วก็ให้เราทำการกดตัวของปุ่ม Open File นะครับ แล้วทีนี้พอมันขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ก็ให้เราทำการกดโอเคไปเลยนะครับผม แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง อันนี้มันกำลังลงตัวของ Minecraft Forge ให้เราอยู่นะครับ ทีนี้พอมาลงเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการกดโอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เราไปเปิดตัวของเกม Minecraft ขึ้นมารอบนึงกันก่อนนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดตัวเกมขึ้นมาให้ดูกันสดๆสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะกดเริ่มเกมนะครับผม ก็อยากให้เรามากดตรงนี้กันก่อนนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยให้เลือกตัวของ Forge ที่เราเพิ่งลงไปนะครับผม อย่างอันนี้ก็คือเวอร์ชันที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อกี้นะครับ 1.18.1 Forge แล้วก็เวอร์ชัน Forge ที่ผมลงไปเมื่อกี้ ทีนี้ก็ให้เราทำการกดตัวของปุ่ม play นะครับผม แล้วก็กดติ๊กตรงนี้ แล้วก็กด play นะครับ เอาละครับ พอเราเปิดตัวเกมขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีคำว่า mod ขึ้นตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากให้เราทำการกดตัวของ Quit Game กันก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราทำการกดที่ปุ่ม Windows ตรงนี้ พิมพ์คำว่า %app data % แล้วก็กด Enter ครับ ทีนี้ให้เรากดไปที่ .minecraft แล้วก็หาดูว่ามันมีโฟลเดอร์ที่ขึ้นว่าคำว่า mod แบบนี้หรือเปล่านะครับผม ถ้ามีโฟลเดอร์ที่ขึ้นว่า mod แบบนี้นะครับ แปลว่าเราลงตัวของ Minecraft Forge สำเร็จแล้วนั่นเองนะครับ เอาละครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปลองโหลด mod กันบ้างดีกว่านะครับผม ซึ่งผมก็ได้ทำการแปะลิงก์2 mod นี้ไว้ให้ที่ด้านใต้คลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มโหลดตัวของ mod นี้กันก่อนนะครับ เพราะว่า mod นี้เนี่ยจะมีวิธีที่โหลดที่ยากกว่านะครับผม เดี๋ยวผมค่อยๆอธิบายให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยให้เราทำการกดตัวของไฟล์นะครับผมกดตรงนี้นะครับ แล้วพอเข้าหน้านี้มานะครับ ให้เราเลื่อนหาตัวของเวอร์ชันที่เราต้องการนะครับ อย่างอันนี้ผมต้องการเวอร์ชัน 1.18.1 นะครับผมก็ให้เราทำการกดตัวของตรงนี้ไปนะครับ คราวนี้นะครับก็คือพอเราเข้ามาหน้านี้แล้วก็ให้เราทำการกดตัวของปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ อันนี้กด keep นะครับผม แล้วมันก็จะทำการเซฟไฟล์เข้าไปนะครับ คราวนี้พอเราโหลด mod เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งโหลดมานะครับ กดคลิกขวา Copy ไฟล์ mod ที่เพิ่งโหลดมา แล้วก็เอาไปใส่ในโฟลเดอร์ mod นะครับผม อ่ะ paste ไปเลย แบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยพอเราลงเสร็จแล้วก็ให้เราทำการเปิด Minecraft ขึ้นมานะครับ แล้วดูว่าตัวของ mod อันนี้เนี่ยมันติดหรือไม่นะครับผม มาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับ เอาละครับ คราวนี้พอเราเปิดตัวเกมขึ้นมานะครับ ให้เราทำการกดตัวของ mod ตรงนี้นะครับผม เราจะเห็นว่าตัวของ mod ที่เราเพิ่งโหลดเมื่อกี้นะครับ ก็ติดแล้วนั่นเองนะครับผม ถ้าไม่ชัวร์ว่า mod นี้เนี่ยมันเล่นได้จริงหรือไม่นะครับ ก็คือให้เราทำการเข้าไปในโลกสักโลกหนึ่งนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าให้เข้าโลกที่แบบเราคิดว่าถ้าโลกเสียเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผม หรือจะสร้างโลกใหม่มาทดลอง mod ก็ได้นะครับ เอาละครับ เราเข้าโลกมาใหม่แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการลอง mod ของอันนี้นะครับของ JEI อันนี้ก็คือให้เราลองเสกไอเทมอะไรก็ได้อันหนึ่งที่มีวิธีการ craft นะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปจี้แล้วก็กดตัว R นะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็จะเห็นว่าตัวของ mod เนี่ยติดแล้วนั่นเองนะครับผม เอาละครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาโหลด mod ตัวของ mod ที่ 2 กันเลยนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยจะโหลดยากกว่าตัวของ mod นี้นิดนึงนะครับผม แต่เดี๋ยวผมค่อยๆโชว์ให้ดูนะครับว่ามันยากยังไงนะครับ เริ่มมากดไปที่ไฟล์ และคราวนี้เนี่ยก็ให้เราทำการกดไปที่ตัวของเวอร์ชันที่เราต้องการโหลด อย่างอันนี้ก็คือเวอร์ชัน1.18.1 นะครับสำหรับตัวเกม Minecraft 1.18.1 ทีนี้พอเราเลื่อนลงมานะครับ เราจะเห็นคำว่า require dependency แล้วก็เขียนคำว่า balm นะครับผม อันนี้แปลว่าอะไร อันนี้เนี่ยหมายความว่าถ้าเราจะเล่นตัวของ mod Waystone นะครับ เราจะต้องโหลดตัวของ mod Balm ด้วยนั่นเองนะครับผมไม่งั้นจะเล่นไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ mod ที่แล้วนะครับ mod อันเมื่อกี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันไม่มี require dependency ตรงนี้นะครับ ก็คือโหลดอันนี้เอาลงปุ๊บเล่นได้เลยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มโหลดกันเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกมาเดี๋ยวเราโหลด Balm กันก่อนนะครับผม ซึ่งอันนี้นะครับวิธีการโหลดก็เหมือนกันเลยนะครับ กดไปที่ไฟล์ แล้วคราวนี้นะครับก็เลื่อนลงมาแล้วก็หาตัวของ mod ที่ตรงกับตัวเกมของเรานะครับ ก็คืออันนี้ แล้วก็กดคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมเพื่อแบบจะได้ประหยัดคลิกนิดนึงนะครับ ในระหว่างที่ว่ามันรอโหลดตรงนี้นะครับ ก็เราก็สามารถกดตัวของปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผมคราวนี้ก็พอมันโหลดแล้วขึ้นกากบาทแบบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ กดจุดๆๆแล้วก็ keep นะครับ Waystone Mod เหมือนกันครับ กดจุดๆๆแล้วก็ keep นะครับผม ทีนี้พอโหลดตัวของ2 mod นี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการก๊อปตัวของ2 mod นี้นะครับ กดคลิกขวา Copy แล้วก็เอาไปลงในโฟลเดอร์ mod เหมือนเดิมเลยครับ กด paste เข้าไป ทีนี้ก็ให้เราทำการเปิดตัวของ Minecraft ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วดูว่าตัวของ mod เนี้ยมันติดหรือไม่นะครับ โอเคครับ คราวนี้ให้เราทำการกดตัวของ mod นะครับ แล้วจะเห็นว่ามีตัวของ mod Waystone กับ Balm ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผม ถ้าไม่ชัวร์ว่าตัวของ mod มันติดหรือไม่ก็เหมือนเดิมเลยครับ เข้าไปที่โลกโลกหนึ่งนะครับ แล้วเราลองไปดูครับว่าตัวของ mod นี้เนี่ยมันเล่นได้หรือไม่นะครับ โอเคครับ พอเราเข้าโลกมาได้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเสกตัวของ Waystone ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการปัก 2 อันนะครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า x แล้วก็อันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า y นะครับผม แล้วทีนี้เราลองกด warp ดูครับ แล้วก็จะเห็นว่าตัวของ mod เนี่ยก็ทำงานได้ตามที่เราคิดไว้เลยนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับวิธีของ Forge จริงๆ ก็มีเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับผม ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามอะไร คอมเมนต์หรือมาบอกใน Facebook ของผมก็ได้นะครับ ทักมาได้เลยนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวผมไปสอนของเวอร์ชัน Fabric กันบ้างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มโหลดตัวของ Fabric กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือให้ทำการกดตัวของลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปของผมนะครับ ที่เป็นลิงก์ของ Fabric นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือให้ทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดตัวของ Download for Windows ตรงนี้เลย พอทีนี้นะครับเมื่อโหลดไฟล์ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกด Open File นะครับผม ทีนี้พอขึ้นหน้าต่างนี้ก็ให้เราทำการกดตัวของ Install ไปเลยนะครับ พอเราลงเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดตัวของโอเคไปเลยนะครับผม แล้วก็ปิดตรงนี้ได้เลย ทีนี้นะครับก็ให้เราทำการกดเปิดตัวของ Minecraft มารอบหนึ่งกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มันมีตัวของ folder mod นะครับ มาเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเกมให้ดูกันรอบหนึ่งกันก่อนนะครับ คราวนี้นะครับก่อนที่เราจะเปิดตัวเกมนะครับ ให้เรากดมาที่ตรงนี้กันก่อนนะครับผม แล้วก็เลือกเป็นตัวของ Fabric Loader ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่ม Play ครับ คราวนี้นะครับก็ให้รอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็จะทำการเข้าเกมให้เรานั่นเองนะครับท่านผู้ชม พอเปิดเกมขึ้นมาได้แล้วนะครับ ก็ให้ทำการกด Quit เกมได้เลยนะครับผม แล้วก็กดตรงปุ่ม Start ตรงนี้พิมพ์คำว่า %app data % แล้วก็กด Enter รอบหนึ่งครับ ทีนี้ให้เรากดไปที่ .minecraft ตรงนี้นะครับผม แล้วดูว่ามีโฟลเดอร์ mod อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีโฟลเดอร์ mod แปลว่าเราลง Fabric เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม เอาละครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มโหลด mod กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวจะเริ่มจาก mod แรกกันก่อนนะครับ ก็คือตัวของ mod menu นะครับผม ตัวของ mod ที่ 2 อันนี้เนี่ยมันจะโหลดยากกว่าตัวของ mod แรกนิดนึงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนทั้ง2 mod เลย โอเค มาขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้เราทำการกดที่ไฟล์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็หาเวอร์ชันที่ตรงกับเวอร์ชันตัวเกมของเรา ในกรณีนี้ Minecraft 1.18.1 นะครับผม ก็กดตรงนี้ไปได้เลย ทีนี้นะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วก็ให้เราทำการกดตัวของดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็รอตรงนี้ประมาณ 5 วินะครับ แล้วมันจะเริ่มโหลดตัวของ mod ให้เรานั่นเองนะครับผม พอขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันขึ้น Error ตัวแบบกากบาทสีแดงแบบนี้นะครับ ให้เราทำการกดตัวของจุดๆๆตรงนี้ แล้วก็กด keep ไปนะครับผม แล้วก็รอสักพักหนึ่งมันก็จะโหลด mod ให้เราเสร็จนะครับผม ทีนี้ให้เราทำการเปิดโฟลเดอร์ที่เราเซฟ mod เมื่อกี้ไว้นะครับ กดคลิกขวา Copy แล้วก็เอาไปใส่ในโฟลเดอร์ mod ที่อยู่ใน .minecraft นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับก็เราไปเปิดตัวเกมรอบนึงกันก่อนนะครับแล้วมาดูกันว่าตัวของ mod นี้เนี่ยสามารถลงแล้วเล่นได้หรือยังนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดโชว์แบบสดๆให้ดูสักรอบนึงกันก่อนนะครับ เอาละครับคราวนี้พอเราเข้าตัวเกมมานะครับเราจะเห็นนะครับว่าแบบมันขึ้นคำว่า mod ตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับถ้าตัดภาพไปที่ตอนที่เราเพิ่งลง Fabric เมื่อกี้นะครับมันจะไม่มีคำว่า mod ตรงนี้นะครับพอกดเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าเรามี Fabric เรามี mod menu แล้วก็มีตัว base game เป็น Minecraft นั่นเองนะครับผมถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าเราลง mod สำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคคราวนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาลงตัวของอีก mod หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับก็คือตัวของ Roughly Enough Item นะครับซึ่งวิธีการโหลดนะครับก็คือให้เราทำการกดที่ไฟล์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เราเลื่อนลงไปหาตัวของเวอร์ชันที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็ตรงกับที่ผมต้องการเลยก็คือ 1.18.1 นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วทีนี้พอเราเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเห็นว่าอ้าวเฮ้ยรอบนี้เนี่ยมันมีตัวของ require dependency นะครับผมถ้าเราเทียบกับตัวของอันเมื่อกี้นะครับถ้าเราเลื่อนลงมาเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่มี require dependency นะครับซึ่งอันนี้ขออธิบายนิดนึงกันก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ require dependency เนี่ยแปลว่าเราจะต้องมี mod เหล่านี้ก่อนนะครับถึงจะเล่นตัวของ mod อันนี้ได้นะครับผมซึ่งแปลว่าผมจะต้องโหลดตัวของ mod Fabric API อันนี้ Architectury API แล้วก็ Cloth Config API ให้ได้ก่อนนะครับผมมาเรามาค่อยๆโหลดทีละ mod กันเลยดีกว่านะครับก็ผมแนะนำนะครับเป็น trick นิดนึงก็คือเปิดแบบ3แท็บไปนะครับผมแล้วทีนี้ก็ให้เราไปโหลดตัวของ mod ไอตัวไฟล์อันนี้นะครับกด3อันพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับทีนี้ก็ให้เลื่อนลงมานะครับแล้วก็หาตัวของเวอร์ชันที่ตรงนะครับอย่างอันนี้ก็ 1.18.1 ก็ไปกดตรงนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับทำซ้ำอีก2รอบนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ พอทีนี้นะครับเราโหลดตัวของ mod เสร็จแล้วนะครับติดปัญหาเดิมก็เหมือนเดิมเลยนะครับกดตัวจุดๆๆแล้วก็ keep จุดๆแล้วก็ keep แล้วก็เหมือนเดิมเลยอีกอันนึงนะครับผม พอทีนี้เราโหลดตัวของ3 mod นี้เสร็จแล้วนะครับก็เอาไปใส่กันก่อนได้เลยนะครับ Fabric Cloth กับ Architectury นะครับกดคลิกขวา Copy และเอาไปใส่ตัวของไอ้ folder mod เลยนะครับ ทีนี้พอเราลง 3 อันนี้เสร็จแล้วนะครับก็สามารถโหลดตัวของRoughly Enough Item มาใช้กันได้เลยนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวผมโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วก็ขั้นตอนเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็คือเอาเข้าตัวของ folder mod เหมือนตัวของ mod ที่เหลือเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลงแป๊บหนึ่งนะครับนี่อันนี้แล้วก็ลงเพจลงไปเลยทีนี้พอลงตัวของ mod เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการเปิดตัวของ Minecraft ขึ้นมาอีกรอบนึงเลยนะครับแล้วดูกันว่าตัวของ mod เนี่ยมันลงติดหรือไม่นะครับผมมาเดี๋ยวผมเปิดเกมสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับคราวนี้เรามาลองกดตัวของ mod ตรงนี้กันก่อนนะครับแล้วก็จะเห็นว่าตัวของ Architectury ตัวของ Cloth แล้วก็ตัวของ Roughly Enough Item เนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมถ้าไม่ชัวร์ว่าตัวของ mod อันนี้เนี่ยมันเล่นได้หรือไม่นะครับก็ให้เราเข้าไปที่โลกโลกหนึ่งกันก่อนนะครับผมแนะนำว่าเวลาลอง mod เนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยให้เข้าในโลกที่แบบคิดว่าถ้าโลกมันเสียเนี่ยแล้วเราไม่เสียดายมันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมลองเข้าโลกสักครู่หนึ่งนะครับ เอาละครับ คราวนี้ผมก็เข้ามาแล้วนะครับผม ซึ่งตัวของ Roughly Enough Item นะครับ หรือ mod REI เนี่ย ให้เราทำการหยิบตัวของไอเทมอันนึงที่มีวิธีการ craft มาทดสอบนะครับ แล้วก็กดตัว R ที่ไอเทมนั้น ก็จะให้เราเลือกนะครับว่าแบบเราอยากเห็นแบบไอวิธีการ craft แบบไหน ผมจะเลือกแบบนี้ครับ แล้วก็เราก็จะเห็นวิธีการ craft แปลว่าตัว mod นี้เนี่ยมันเล่นได้แล้วนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับตัวของวิธีการลง mod แบบ Fabric นะครับ จริงๆก็มีเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับ ถ้าหากใครติดปัญหา หรือว่ามีคำถามอะไรก็ส่งมาถามที่ Facebook ส่วนตัวของผมก็ได้ หรือว่าจะลองถามแสดงความคิดเห็นไว้ได้ก็ได้นั่นเองนะครับผมโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขออำลากันไปเพียงเท่านี้กันก่อนละกันนะครับ ผมก็หวังว่าจะสามารถลง mod Minecraft กันได้นะครับผมถ้าลงไม่ได้ก็ติดต่อมาถามได้นะครับ หรือคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับเผื่อจะพอรู้วิธีแก้ปัญหาให้นะครับผม โอเค ผมไปละ สวัสดีครับ